เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำแป๊บนึงนะแก
โอ้ย
ทำบ้าของแกอะ
เฮ้ยคุณ คุณจะโวยวายทำไมเนี่ยฮะ ผมจ่ายคุณอยู่แล้วนะ อ๋อ นี่ไงอ๋อไป
ฮะ บ้านี่ฉันไม่ได้ขายตัวนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่แกเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดาวก็ไอ้โรคจิตเนี่ยดิอยู่ดีๆมันมาจุ๊บแก้มฉันอะแล้วมันก็มาจ่ายตังค์อะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย พูดอะไรวางปากหน่อยนะเฮ้ยโรคจงโรคจิตอะไรกันก็เมื่อกี้ป้ายข้างหลังอ่ะเขียนว่าจูบหนึ่งทีหนึ่งพันอ่ะเนี่ยก็จ่ายเงินให้เนี่ย
ฮะ
ป้ายอะไรของแกฮะ ไม่เห็นจะมีเลย ฉันว่าแกต้องเป็นโรคจิตแน่นอนนี่แกคิดจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายเพื่อฉันใช่ปะ
เฮ้ย โรคจิตอะไรกันเฮ้ยก็เมื่อกี้ข้างหลังอ่ะเขียนอย่างนั้นจริงๆนี่หว่า อะไรวะ
เอ้าเฮ้ย แกจะไปไหนอะเฮ้ยกลับมาก่อน
พิมพ์พิมพ์ใจเย็น ฉันว่าช่างมันเถอะอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
เรื่องเล็กเหรอแกแต่ มันจุ๊บแก้มฉันเลยนะเว้ยดาวโอ้ย
ฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะภพ แต่ฉันก็ไม่อยากให้ภพโดนพิมพ์หลอกอ่ะ
นี่ พิมพ์เขานอกใจผมเหรอ
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพิมพ์เขาจะเป็นคนแบบนั้นอ่ะ
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าพิมพ์จะนอกใจผมอะ
ภพภพ เชื่อใจกันมากใช่ปะ ได้ ฉันจะทำลายความเชื่อใจนั้น
เฮ้ยนี่ คุณเป็นเพื่อนกับคนที่ผมจูบเมื่อวานด้วยนี่
ก็ใช่น่ะสิจำกันไม่ได้หรอ
นี่ คุณตามหาตัวผมอยู่เหรอ ขอโทษนะคุณคือ ผมไม่ตั้งใจอะอย่าแจ้งความจับผมเลยนะผมไม่ใช่โรคจิตนะคุณ เมื่อวานเนี่ยผมเห็น ผู้หญิงคนนั้นน่ะมีป้ายติดอยู่ข้างหลังจริงๆนะ
ฉันรู้ค่ะ เพราะว่ากระดาษใบนั้นเนี่ยฉันเป็นคนติดเอง ฉันแค่อยากให้นางพิมพ์เพื่อนรักของฉันเนี่ยเลิกกับแฟนมัน พอแฟนมันเสียใจอ่ะ ฉันจะได้เข้าไปเอาอกเอาใจแฟนมันไงคะ
อ๋อ นี่แสดงว่าคุณเนี่ย หวังจะเคลมแฟนเพื่อนใช่ปะ
ใช่ค่ะ แต่คุณเนี่ย ก็อยากได้เพื่อนฉันไม่ใช่เหรอ ฉันช่วยได้นะ
คุณนี่มัน ร้ายได้ใจผมจริงเลยเนี่ย
ดิวค่ะ
ดิวครับ
พิมพ์ แกจะดื่มทำไมเยอะเนี่ยเหล้านะไม่ใช่น้ำเปล่า
ก็พบอะดิแก มันหาว่าฉันมีชู้ แล้วก็ แล้วก็บอกเลิกฉันไปเลยอะ
แล้วนี่แกได้อธิบายให้พบฟังหรือยัง
ดาว ฉันอธิบายจนไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วเว้ย แต่มันก็ไม่ฟังฉันเลยอะ
ใจเย็นนะแก ค่อยๆคุยกัน เข้ามาได้ มัวรออะไรอยู่ล่ะ จัดการมาเลยสิลีลาอยู่ได้
รู้แล้วนะนี่คุณ คุณก็รู้นี่ ว่าที่ผมมาเนี่ย ผมไม่ได้มาทำเรื่องอย่างว่าแบบฟรีๆนะครับ
โอ๊ย ฉันไม่ลืมหรอกนะ ไป
มันต้องอย่างนี้สิครับ เชิญครับคุณภพ
พบ พิมพ์นี่แกไม่ได้สลบอยู่เหรอ
เห็นไหมครับ ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ผมไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย นั่นมันคนที่จูบพิมพ์นี่หว่า ทำไมมันไปนั่งอยู่กับดาววะ
แต่โจโคตรเก่งว่ะก็มาดีก็มาดีฮู้ฮู้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
มึงใช่ไหมที่จูบแฟนกูอะ กูจำหน้ามึงได้
พี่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 ใจเย็นก่อนนะครับพี่คือ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับพี่ผมไม่ตั้งใจอะครับพี่พี่อย่ายิงผมเลยนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ งั้นมึงอธิบายมา ไม่งั้นมึงแดกลูกปืนแน่
อ๋อ คือเออ เพื่อนแฟนของพี่อะครับ เขาจ้างให้ผมไปนอนกับแฟนพี่อะ
กูจะรู้ได้ไงว่ามึงไม่ได้โกหกอะ
อ๋อพี่พี่พี่ พี่พี่ใจเย็นๆก่อนนะครับ งั้น เย็นนี้ พี่ตามไปกับผมไหมครับ พี่จะได้รู้ความจริง อีนี่ต่างหากล่ะที่มาจ้างให้ผมเนี่ยมามีอะไรกับแฟนคุณ เท่าที่คุณได้ยินไง งั้นผมถือว่า เงินเนี่ย เป็นค่าจ้างที่ผมโดนต่อยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่มันอะไรกันอะ
ทีนี้คุณเชื่อหรือยัง ว่าเพื่อนคุณ มันไม่ได้ดีแบบที่คุณคิด
แกหักหลังฉันได้ไงวะดาว แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ ที่ผ่านมาหลายปี แกเคยเห็นฉันเป็นเพื่อนบ้างปะ ฉันรักแกเหมือนคนในครอบครัว มีปัญหาอะไรฉันก็ช่วยเหลือแกตลอดอะ แล้วแกมาทำแบบนี้กับฉันเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าแกมีทุกอย่างที่ฉันไม่มีไง แกมีทั้งฐานะเงินทอง แล้วก็แฟนดีๆแบบพบอ่ะ ทำไมวะ ทำไมชีวิตฉันไม่เคยมีอะไรดีๆแบบแกบ้างเลยอ่ะ
ดาว ฉันจะบอกให้นะเว้ย เพื่อนกันอะ เขาไม่อิจฉากันหรอก แต่ถ้าฉันมีเพื่อนแบบแก ฉันไม่มีก็ได้ แล้วต่อไปเนี่ยถ้าแกมีปัญหาเดือดร้อนอะไรไม่ต้องมาหาฉันอีก เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกไม่ใช่เพื่อนฉัน ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วแล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก